ลงกระถางปลูกนะคะ ยายปานจะพามาดูนะคะว่ารากเขาเยอะขนาดไหนค่ะ โห รากเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ รากเต็มเลยนะคะ ต้นวาสนาของยายปานนะคะ นี่ค่ะ รากเขาจะ ไปไหนไม่ได้อะค่ะ ดูสิคะ เขาขดมาตามนี้เลยยายปานจะพาไปทำน้ำยาเร่งรากนะคะ ให้เขาติดง่ายแตกรากเร็วค่ะ ทำน้ำยาเร่งรากนะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็หาได้ง่ายๆจากในครัวเลยนะคะ ก็จะมีกะปินะคะ แล้วก็ มีผงชูรสนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ นะคะยายปานก็จะ เอากะปิของเราใส่ก่อนนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะกะปิเขาจะมีกุ้ง เป็นเคยอยู่แล้วเร่งรากกับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ยายปานจะเอาใส่ไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ ต่อมาใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ละลายในกะปิของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งขวดเลยค่ะ นี่นะคะยายปานก็จะมาละลายกะปิกัน ติดช้อน ในกะปินะคะก็มีกุ้งมีเคยนะคะ แล้วก็หมัก จะเร่งรากได้อย่างดีเลยนะคะ ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ เร่งรากได้อย่างดีเลยค่ะ ทำให้ติดรากเร็วนะคะ แล้วทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ เจริญเติบโตเร็วด้วยนะคะ ต่อมานะคะยายปานจะใช้ผงชูรสค่ะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะยายปานจะใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนผงชูรสนะคะ จะมีกรดอะมิโนค่ะ ทำให้ติดรากได้เร็ว เร่งดอกเร่งผลได้ด้วยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตพืชผักของเราเขียวงามเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายได้ดีนะคะ ปานก็จะเทใส่เหยือกนะคะ หรือเป็นแก้วเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือใครมีกลวยก็ได้นะคะ เพราะว่ายายปานจะใช้ใส่ขวดอีกทีนะคะ ปานจะใช้ฉีดพ่นนะคะ เตรียมน้ำไว้หนึ่งป๊อกกี้นะคะ เป็นน้ำเปล่าค่ะ ยายปานจะใช้ นี่หนึ่งช้อนชาของเรา นี่นะคะ แค่นี้พอค่ะ นี่ค่ะเขย่านะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นกันเลยนะคะ ผักแพรวนะคะที่ยายปานตัดมานะคะยายปานจะเอาน้ำใส่ลงไปค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วยายปานก็จะใช้แช่ผักแพรวของเรานะคะ เอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ แช่ในน้ำนะคะ นะคะ ส่วนที่เราจะใส่น้ำยาเร่งรากนะคะยายปานก็จะใส่ลงไปนิดเดียวนะคะ นะคะ ใส่ไปแค่นี้พอนะคะหนึ่งช้อนชา ยายปานก็จะแช่ไว้จนกว่ารากเขาจะงอกออกมายายปานก็จะพามาดูอีกทีนะคะ ว่ารากผักแพรวของเราเนี่ยค่ะจะงอกขนาดไหนนะคะยายปานจะแช่ไว้เอาไว้แบบนี้ยายปานเตรียมน้ำไว้นะคะสิบลิตรค่ะ เราจะค่ะ น้ำยาเร่งรากนะคะ อันนี้เป็นฮอร์โมนอย่างดีเลยนะคะ ที่เราจะเอาไปรดพืชผักของยายปานเนี่ยค่ะ ใช้ได้ทั้งเร่งรากนะคะ แล้วก็ใช้รดกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลยค่ะ เราจะใช้เป็นฮอร์โมนก็ได้นะคะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะสามช้อนโต๊ะกับน้ำสิบลิตรค่ะ นี่นะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย ขวดเก็บเอาไว้นะคะ เวลาเราต้องการใช้อะค่ะ เราก็เอามาใช้ได้เลย เราก็ไม่ต้องไปทำน้ำยาเร่งรากบ่อยๆนะคะ หรือจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ เวลาเราต้องการเอามาใช้เราก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ นะคะ ที่เหลือนะคะ เร่งรากให้เขานะคะ ใบเขียวใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดได้เลยนะคะ ยายปานเพาะเมล็ดพริกเอาไว้นะคะยายปานฉีดไปครั้งเดียวแค่นั้นแหละค่ะ เขาโตอย่างงามเลยนะคะ โตไวมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่ฉีดพ่นนะคะ ให้ฮอร์โมนเขาค่ะ นี่นะคะ ให้ฮอร์โมนค่ะ ฉีดไปเลยนะคะ เร่งรากได้อย่างดีด้วยนะคะ นี่นะคะ ผักชีของยายปานค่ะกำลังแตกใบใหม่นะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ให้เขาแตก ใบใหม่ งามๆนะคะ ของยายปานได้เลยนะคะ เร่งรากเร่งใบเขียวให้เขาค่ะ เขียวงามนะคะ เลยนะคะ ลดได้เลยนะคะ ที่ยายปานเด็ดยอดเขาตอนที่เอามาปลูกใหม่ๆนะคะ ให้เด็ดยอดเลยค่ะ เขากำลังแตกเลยนะคะ เชียวฝรั่งเอาไว้นะคะ ใบเขาก็งามเหมือนเดิมเลยค่ะ ลดได้เลยนะคะ ผักกาดของยายปานนะคะที่ยายปานเพาะเอาไว้นะคะ ขึ้นอย่างงามเลยยายปานก็จะเอามาลงกระถางปลูกนะคะ วันนี้ ต้นวาสนานะคะ ถ้าเกิดเราปลูกใน ในกระถางเล็กต้นเขาก็จะเล็กนะคะ ถ้าปลูกในกระถางใหญ่ต้นเขาก็จะขยายใหญ่นี่นะคะยายปานก็ใช้น้ำยาเร่งรากที่ยายปานทำแบบนั้นนะคะทำแบบง่ายๆค่ะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีหรือต่อมานะคะยายปานก็จะเอาลงกระถางปลูกนะคะ เป็นกระถาง เก่านะคะ ที่ยายปานปลูก ต้นไม้เอาไว้แล้วนะคะ แต่ยายปานก็ผสมปุ๋ยคอกเอาไว้แล้วค่ะ ปานก็จะมาขุด นี่นะคะยายปางก็เทใส่หน่อยนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ นะคะเขย่าแล้วก็ลดได้เลยค่ะ ว่าจะปลูกลงกระถางอันนี้ยังไม่ได้เอาลงดินนะคะ ใช้ลดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ได้แตกรากไวๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ